ตอนรับทุกคนสู่ Awake ครับ นี่คือสงครามของส้วม Skibi Toilet War อี พี ห้าสิบสี่ เราไปเล่นกันดีกว่า ไอ้ยะ ใครที่ชอบนะครับ เดี๋ยวพี่โอจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เล่นตาม แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้ แอดเพื่อนได้ คอมเมนต์ได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด จัดไปได้เสมอ อะไรเนี่ย Recommend High Quality มาเลย นี่ มาแล้ว อัปเกรดได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ กด E เหรอ ไหนดูสิ ก็ E แล้วนี่ E แล้วเป็นไงต่อ E แล้ว morph morph เหรอ ต้อง morph ป่ะ morph ไม่ได้ อะไรเอ่ย ตอนนี้เป็น เป็นอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เขาเรียกว่า อาร์ เอ็กซ์ ห้า แล้วผงแดงๆคืออะไร ใครปล่อยไฟ โห ตดเป็นไฟเชียว พี่ใหญ่ตดเป็นไฟ เอาละฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องไปเอาตัวนี้ก่อน ปืน เอาเฮ้ย ไม่มีปืนนะ ปึ๊บ ได้ไหม โอเค ได้ปืนละ นี่คือ Boost Machine ไหนดูซิ อ่า อันนี้ต้องใช้ Robux ในการซื้อนะครับ อันนี้คืออะไร อยากรู้เหมือนกัน กด E ไม่ได้ อ๋อ นี่อัปเกรดนะฮะ โอเค ต้อง โอ้โห หนึ่ง เค win เลยเหรอ สุดยอด ไม่เป็นไร เฮ้ย นั่นปล่อยอะไรเนี่ย นี่แน่ยิงไป โอเค ไม่เป็นไร จัดให้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นี่ ฟลัดมันลงไป นี่ โอเค ส้วม ส่งไปสู่ขิดนะฮะ ส่งกลับไปท่อบำบัดด่วนเลยตอนนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลย โอ้ Skibidi Toilet Crawl ด้วยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงไว้ก่อนโอ้ยต้านไว้ก่อน ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวทำไม ทำไม ทำไม ทำไมหลอดเลือดเราไม่มีอะเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันวิ่งมาไงเนี่ย มันสไลด์มาไงก่อน เดี๋ยวหนีก่อน ดูอันตราย ดูอันตราย อันตราย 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 เฮ้ย มันอันตรายฮะ มันอันตราย มันอันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเล่นอย่างนี้ไม่เอา ใจคอไม่ค่อยดีมา กดไม่ได้อีกตัวเตี้ย บ้าบอ เฮ้ย พี่ใหญ่ตกเป็นไฟช่วยหน่อย ว้าว เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีกด Save Data คืออะไรอะ ไม่รู้เลย เดี๋ยวลากมาตรงนี้ก่อน พี่ใหญ่จัดการหน่อยได้ไหมอะ วิ่งไปวิ่งมาอย่างนั้นแหละ ปะโถทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลย หวัดดีจ้าเอ๋เจ้าส้วม เจ้าส้วมรอรถเมล์อยู่นะครับ หวัดดีเจ้าส้วมรอรถเมล์อยู่ใช่ไหม นี่ บึ๊บ เรียบร้อยฮะ หนึ่งฝัด เฮ้ย นี่ส้วมอะไรเนี่ย โอ้ย อ๋อ เป็นส้วมยานอวกาศ เดี๋ยวดิ หัวอะไรกันเนี่ย เล่นตัวอื่นไปก่อนได้ไหมอะ นี่ พาคนมารับเคราะห์แทนก่อน มันคงห่างเราไปสักพักหนึ่ง พามาจมอยู่ที่ฐานฮะ เอาละ ตรงไหนต่อแล้วเนี่ย มีแค่ปืนง่อยๆด้วย อืม นั่นเจอละ ส้วมเล็ก แต่ตรงนั้นมีส้วมสามหัวอยู่ มันจะตามเราไหมเนี่ย ปึ๊บ อ้าวยิงไม่ผ่าน นี่แน่ เฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ยอมแฮะ มันจะมาคู่กันเหรอ นี่แน่ ยิงมา มา ไอทีอย่างเงี้ยไม่มา รอพี่เขามาหรือไงน้อง นี่นะ เฮ้ยทำไมยิงไม่ได้อ่ะ สวยละ มันมาแบบคู่มันมาเป็นแพ็คคู่ทุกคน มาเลย งั้นเอาตัวใหญ่ก่อนเนี่ยไม่เป็นไร ตัวเล็กยิงยึดไว้ก่อน มาตัวเล็กยิงยึดไว้ก่อนเอาตัวใหญ่มา ยิงยึดไว้ก่อนตัวเล็กอะ มาตัวใหญ่มา ปึ๊บมาสามหัวใช่ไหมโพเชะเขาให้ ล่วงไปซะไม่เล่นแบบนี้มันต้องมีสมองนิดหน่อย เฮ้ย อ่าเรียบร้อยฮะ ทำไมพี่โอเป็นอมตะเหรอเกรดพลังไม่ขึ้น งงนิดหน่อย เอาละฮะเดี๋ยวนะ หวัดดีพี่ใหญ่ถ้าเกรดพลังไม่ขึ้นนี่เราไป ไปลุยกับส้วมตรงนั้นได้ไหมเนี่ย ตรงนั้นน่าจะเราน่าจะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเดี๋ยวก่อน ทึบ มาฉันจะกดให้ดู กดไม่ได้ เดี๋ยวต่อยได้ไหม นี่ต่อยหัวนี่ต่อยส้วม เตะส้วมด้วยเอาอ่า เฮ้ยอะไรเนี่ย ยิงไม่ได้ งั้นต่อยเอาแล้วกัน นี่ นี่ปืนไม่ได้ก็ใช้กำลังเอา นี่ผัวเตะเอา นี่พี่ใหญ่เขาเตะให้ดูนี่ เรียบร้อยสู่ขิดส้วมแตก เสียงอะไรอีกเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อะไรกันเนี่ยอุ๊ยนั่นส้วมจิ๋ว โอ้โหพี่ใหญ่มาทีเดียวกวาดเรียบเลย ส้วมไหม โอ้โห สุดยอด นั่นมันที่ไหนเนี่ย อีกจักรวาลหนึ่งหรือไง มาส้วมจิ๋วมาเจอกันดีกว่า ตัวใหญ่ไม่เล่นด้วยเล่นกับตัวเล็กนี่แหละมา Skibidi normal ไป เป็น Skibidi ธรรมดานะฮะ normal นี่อันนี้เป็นอะไรไหนดูซิ Skibidi medium อ่านี่ตัวกลางอันนี้ตัวกลางเฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วนี้ล่ะ อันนี้ก็เป็น medium medium rare ไปเลย ลงถังบำบัดไปซะเด็กดี อุยยาตรงนู้นน่าสนใจมาสิครับ มาเลย สามหัวใช่ไหมนี่เนี่ยนี่ Skibidi three head นี่ลงไปซะ อุ๊ยอะไรเนี่ย อุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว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  ยิงทำไมยิงไม่ได้ เฮ้ย ยิงไม่ได้ด้วยเฮ้ย มันไวเหรอ เดี๋ยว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  โอเค Skibidi ทองคำใช่ไหมนี่ Golden Skibidi Toilet ไป สู่ขิตไปซะส้วมทองคำ เอาละครับ ตรงนี้มีตัวจิ๋วๆ เล่นได้เล่นได้ ปุ๊บอ้าวเฮ้ยปุ๊บยิงไป นี่ normal ใช่ไหมจัดไป โอ้โหพี่ใหญ่ ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ Skibidi อะไรเนี่ยนี่เนี่ย Skibidi ดีเจ เยอะเหลือเกิน ออกลูกออกหลานมาเพียบ มาทองคำ หวัดดีทองคำ นี่ขอสักทีหนึ่ง เรียบร้อยเคลียร์ไป เคลียร์ไปทีละตัวนั่นทำอะไรอยู่เนี่ย ชีวิตมันเศร้าใช่ไหม ก็เลยมุ่งหน้าหาตึกว่างั้นเถอะมีเดียม ไปสู่ขิตไปเจ้ามีเดียมโอ้ตรงนี้อีกเพียบเลยอะ หกตัว ไอตัวสีดำนั้นถ้าจะไร้กาดเอ้ยทำไมมันแวบได้อะเอาหายหมดเลยเหรอ คืออะไรวะ เดี๋ยวพี่ใหญ่เรา อุ้ยตรงนู้นเขากำลังสู้กันอยู่อุ้ยอันนั้น Skibidi ตาเลเซอร์ เราคงไม่มีบุญวาสนาถึงตรงนั้นแน่ๆเข้าไปน่าจะตายบอกได้เลย พี่ใหญ่ตดเป็นไฟ เขาเท่เชีย ไปดูเขาวิวาทกันหน่อยดีไหม เกิดอะไรขึ้นบ้าง ไอ้ยะอุ้ยตรงนั้นส้วมส้วมยักษ์ ขอยนได้ไหม อ่าละครับมากดส้วมยักษ์ไป Skibidi Big โอ้โหตัวใหญ่ก็กดได้ครับ ไม่ยันอยู่แล้วอุ้ยนี่อะไรอะ นี่เจ้าตัวดำ Skibidi Professor สุดยอดไปเลยเป็นไงล่ะ เจ้า Professor นี่ นี่ยิงไป สองหัวใช่ไหม เจ้านกสองหัว นี่จัดการเจ้านกสองหัวไปอุ้ยต้นตัวใหญ่ ท่าทางจะงานเข้านี่อันนี้จิ๋วๆไป อันนี้ถือว่าเบเบ หลายประเภทเลยกันโอ้โหตรงนั้นดงเลย ไม่ไหวโอ้โหตรงนั้นก็ดงแฮะ ไม่ไหวจริงๆอ่ะดูทรงแล้วมันเกิดมาแบบไม่รู้จบเลยทีเดียว จูข้างหลังมันดีกว่า อ้อมข้างหลังมัน ปุ๊บนี่ จัดไปมีเดียมนี่ตอนนี้ชนะไปสองร้อยสิบเก้าแล้วครับ ตรงนี้เกิดมาเพียบ ชีวิตเป็นกุ้มใช่ไหมสองหัว เกิดเป็นส้วมสองหัวก็อย่างนี้แหละ เรียบร้อยส่งไป นี่อะไร Skibidi ดีเจใช่ไหมนี่ ไปเปิดแผ่นต่อในในส้วมไป เฮ้ยใหม่แล้ว เฮ้ยโอ้โหเพียบกว่านี้ ทำไมอะทำไมสองอุ้ยโอ้โหพี่เขาจะทำให้ตาย โอ้โห ละลายเลยครับส้วมละลาย นี่มาหวัดดีเจ้าสองหัวช่วยพี่เขาหน่อย เบิ่มเขาให้ อุ้ยอันนี้ขอยาวมาก โอ้โหพี่เขาต่อย เออ ไม่รู้ละนี่แน่เรียบร้อยสกิบิบิ๊ก จัดว่าแจ๋ว อุ้ยตรงนั้นเขาเต้นอะไรกันอยู่เนี่ยมีงานลื่นเริงเหรอเขาจัดปาร์ตี้กันเหรอเนี่ยปาร์ตี้พี่ใหญ่โอ้โห เอาละครับไปร่วมกับเขาหน่อยดีกว่าโอ้โหพี่เขาปล่อยพลังที อย่างร้องอ่ะบอกเลย นี่สามหัวสามหัวก็จัดการได้ นี่หวัดดีสองหัว อ้าวหายไปแล้วครับ โอเคมีอีกแล้วเสียงไซเรนอย่างนี้อีกแล้วไม่ชอบเลยจริงๆให้ตายเถอะโรบิน นี่ ยิงช็อตไว้ก่อน บึ๋มเรียบร้อยฮะ โอเค น่าจะไม่จบง่ายๆหวัดดีดีเจอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยดีเจหายไป เอาไม่เป็นไรครับอันนี้ก็ถือว่า เล่นกันเพลินๆแล้วกัน เก็บแต้มไปเรื่อย เรียกว่าเป็นการฟาร์มไปเรื่อย ฟาร์มเพื่ออะไรไม่รู้แต่น่าจะมีอะไรดีแน่นอนใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวพี่โอจะแปะลิ้งค์แม็ปไว้ให้เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งดอง Subscribe YouTube Awake ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่แน่นอนนะฮะวันละคลิป สัญญาไว้แล้วว่าจะทำทุกวันวันละคลิป เอาละ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับช่อง YouTube Awake โอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ไอ้บ้าตัวอะไรเนี่ยโอ้โห หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน แหมจะปิดคลิปแล้วเจอตัวใหญ่ บ้าบอที่สุดอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากจะคอมเมนต์หรือแอดเป็นเพื่อนกันก็ได้เลยนะครับพี่โอก็อ่านทุกคอมเมนต์แหละแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ